สวัสดีครับ ผมจะมาแนะนำการทำวิดีโอด้วยโปรแกรม ProShow Gold นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับการทำสไลด์ภาพพร้อมเสียงประกอบกัน ไปด้วย ซึ่งมีขั้นตอนทำดังนี้ครับ ดับเบิลคลิกที่โปรแกรม เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาจะปรากฏหน้าต่างโปรแกรมเป็นแบบนี้นะครับ เราจะเริ่มต้นจากการ เลือกภาพที่เราต้องการมาทำเป็นวิดีโอ มาใส่ลงในสไลด์ตรงนี้นะครับ โดยเลือกโฟลเดอร์ที่เราเก็บไว้ ได้เลยครับ โดยการเลือกภาพลงในแถบสไลด์นะครับ เราจะเลือกที่ภาพ ที่เราต้องการเลือก แล้วก็ลากลงไปในแถบสไลด์เลยนะครับ จากนั้นเราลองกดเล่นดูเลยนะครับ ต่อมา เป็นปุ่ม AB นะครับ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม เอฟเฟกต์พื้นฐานในตัวโปรแกรมจะมีให้เลือกหลากหลายรูปแบบ ที่ใช้ในการเปลี่ยนภาพครับ จากนั้น เราก็ลอง กดเล่นดูนะครับ จะเห็น ว่ารูปแบบสไลด์จะเป็นเหมือนแบบที่เราเลือกนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นการ เพิ่ม background ให้ภาพของเรานะครับ โดยดับเบิลคลิกที่ภาพที่ เราเลือก จากนั้นเราก็เลือก background ที่เราต้องการได้เลยนะครับ แล้วก็กดโอเคครับ ต่อมาเราจะมาเพิ่มข้อความลงใน ภาพกันเลยนะครับ สมมุติว่าผมจะพิมพ์คำว่าเฟนนะครับ สามารถเลือกฟอนต์ได้ตามใจเราเลยนะครับ และขนาดของ ข้อความได้ เมื่อเสร็จแล้ว ให้เรากดที่โอเคครับ ต่อมานะครับ เราจะมาใส่ Soundtrack กันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเป็นไฟล์ mp3 เราเลือกจากโฟลเดอร์ที่เราเก็บไว้เลยนะครับ แล้วเราก็กด คลิกที่เพลงแล้วลากลงมาใส่ที่ ช่อง Soundtrack เลยนะครับ ต่อไป เราจะมาลองกดเล่นกันเลยนะครับ มันก็จะได้เป็นวิดีโอประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนการบันทึกนะครับ แล้วก็คลิกไปที่วิดีโอไฟล์ กดไปเลย เลือกที่จะเซฟไปในโฟลเดอร์ที่เราต้องการเลยนะครับ รอจนกว่ามันจะดาวน์โหลดเต็มครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ